สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ตอนนี้เวลาตี 5 22 นาที เป็นเช้าของวันอังคารบ่ วันอังคารที่ 18 มีนาคม 2568 นะฮะ เมื่อคืนนี่ฝันครับ ฝันเห็นหลวงพ่อสมภพ ลาวเทศน์ให้ฟัง ปกติผมก็สินอนฟังเทศน์หลวงพ่อสมภพทุกคืนนะครับ แทบทุกคืนนะ สิมีวิทยุน้อย วิทยุน้อยนี่ก็บูชามาแต่วัดพุ้นละ วัดไตรสิกขา บ้านฝาง ตำบลแพทย์ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลพุ้นละ สมัยไปปฏิบัติธรรม ก็เลยบูชามากับครูบาเอกเนาะ พระอุปัฏฐากหลวงพ่อ แต่หลายปีแล้วล่ะ 5 ปีได้ละมั้ง 4 ปี 3-4 ปีเนี่ย 3 ปี 4 ปีนี่ละ เอา วกกลับมาบาดนี้ เมื่อคืนนี่ฝันเนาะ ฝันว่าลาวนั่งเทศน์ให้ฟัง นั่งเทศน์ให้ฟัง เทศน์แล้วลาวก็ ประมาณเทศน์ประมาณสอนนี่ล่ะ ลาวก็เป่าหัวให้สามเทื่อ เป่าฟู่ๆ แบบ เป่าแบบมีน้ำลายปนออกนำน่ะนะ เฮ็ดแบบแฮงๆ น่ะ แล้วทั้งเว้าทั้งหัวนะ เอ้า มีน้ำลายนำเลย ลาวว่าจั่งขลัง ลาวว่า มันจั่งขลัง ลาวว่า ก็โอ้ ตื่นขึ้นมาก็จำความฝันได้แม่นเลย ก็ดีใจเนาะ ดีใจ เพราะว่าหลวงพ่อสมภพนี่ผมศรัทธาแฮง ศรัทธาอีหลี ศรัทธาแบบสุดเศียรสุดเกล้าเลยนะ ศรัทธาแฮง กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ศรัทธา โดยเฉพาะหลวงพ่อสมภพนี่ศรัทธาโดยบ่มีประมาณแฮง มีความที่เป็นแบบประทับใจกับลาวหลายอย่าง มีความผูกพันในจิตในใจเจ้าของหลาย กับหลวงพ่อสมภพนี่ ไปหาลาวตั้งปีแรก ตั้งแต่ปี 47 มั้ง ถ้าจำบ่ผิด 47 47 48 นี่แหละ ไปหาลาว ไปตั้งแต่อุบลไปเลย ไปแต่กลางคืนนะ แต่ก่อนมีรถเนาะ รถกระบะ ขับรถกระบะเลย ไปจากอุบล ผ่านเขาภูพานไป ไปฮอดพุ้นเช้าพอดี ฮอดวัดไตรสิกขาตอนเช้า เห็นลาวนั่งรถวีลแชร์เนาะ รถไฟฟ้า ขี่แนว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 มาก็ย่างไปกราบลาว ตอนนั้นลาวก็เว้าได้แหน่ <coughs> หากเว้าบ่ชัดปานใด ชัดเป็นบางคำ บ่ปี 47 ก็ 48 นี่ล่ะ ปี 47 นั่นล่ะ ถ้าจำบ่ผิด ปลายปี 47 ที่จริงอะฟังเทศน์ลาวก่อนหน้านั้น ฟังเทศน์ลาวในยูทูบ ในอิหยังแต่กี้ ยูทูบมันก็มาใหม่ๆ แต่กี้คนบ่ทันอันนี้ปานใดดอก ยูทูบ เฟซ หมู่นี้ ไลน์ แต่กี้มาใหม่ๆ โซเชียลมาใหม่ๆ ก็เลยได้มีโอกาสได้ฟังเทศน์ลาว ก็ฟัง ฟังมันเกิดความประทับใจ ทึ่งในความสามารถของลาวนะ คน ป.4 เว้าได้หลายภาษา เว้าแขกก็ได้ เว้า <coughs> จีนก็ได้ เว้าอังกฤษก็ได้ ลาวเว้า แล้วก็พระไตรปิฎกลาวก็แบบคล่องแฮงนั่นนะ 12,926 หน้า 45 เล่ม จำได้เบิด ทั้งสองฉบับ จำได้ทุกหน้า จำได้ทุกบรรทัด แม่นบ่ 12,926 หน้า 45 เล่ม ถ้าจำบ่ผิด เกิดความศรัทธาลาวมา บัดฟังเรื่องลาวเทศน์เรื่องสมาธิ จนได้สมาธิเทื่อหนึ่ง ได้สมาธิแบบลึกอะนะ แบบนิ่ง ฟังไปฟังมาหายใจแบบลาวสอนเนาะ ยาบยาบเข้าในโต ขนคิงลุกยาบยาบ เป็นคือจั่งมดจั่งแมงนี่ จ๋อนำโต ยุดยิดยุดยิดยิด แบบลาวเว้าแบบเห็นแบบเป๊ะเลยนะ เป็นแบบลาวเว้าเลย ก็แฮ่งเกิดความศรัทธาลาวบาด เวลาใส่บาตรใส่พก เวลาทำบุญทำหยัง ถ้าผมยกมือผมก็สิหันหน้าไปทางวัดลาวนะ น้อมระลึกถึงลาว แล้วก็ระลึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำนำ วัดท่าซุง สิงห์บุรีนำ นี่ล่ะ สององค์นี่ล่ะ แต่ว่าจริงๆ ก็มีหลายองค์อยู่ แต่ว่าที่ได้สัมผัสเลยนั่นนะ ก็มีสององค์นี่นะ ไปสัมผัส ไปวัดไปวา ไปปฏิบัติธรรม ไปหลายรอบแล้ว วัดท่าซุงก็ไปหลายรอบแล้ว วัดหลวงพ่อสมภพนี่รู้สึกว่าสิประมาณสามรอบมั้ง สามหรือสี่นี่แหละ ไกล ไกลแฮง <coughs> การเดินทางก็ยาก บ่ค่อยสะดวก เพราะว่าอยู่ลึก เป็นมงคลเด้ ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตเด้ ฝันหานี่ ขนาดเฮาบ่ได้คิด บ่ได้อิหยังเด้ ฝันจั่งใดคือฝัน ฝันแบบเพิ่นมาสอนมาเตือนบ่ บ่ให้เฮาประมาทในชีวิตบ่เนาะ แม่นบ่ เฮาระลึกถึงลาวแล้วมันก็เกิดความบ่ประมาทเด้ เป็นมงคลเด้ สาธุ ผู้ข้าก็โมทนา ทุกๆบุญ ทุกๆบุญ ทุกๆบารมี ที่หลวงพ่อสมภพ โชติปัญโญได้สร้างสมมา ผู้ข้านายนิยม ธรรมสะอาดก็ขออนุโมทนาบุญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงพ่อสมภพ โชติปัญโญได้สร้างสมมาเด้อ แล้วก็ขอธรรมอันใดที่หลวงพ่อฮู้ก็ขอให้ผู้ข้าฮู้นำเห็นนำเด้อ สาธุ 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 อนุโมทามิ โอเคครับ ช่วงนี้ก็งานบ่ค่อยมีครับ อันนี้สิไปรับแขกเวียดนาม มื้ออื่นส่งออกครับ มื้อนี้เป็นมื้อ มื้ออื่นบ่ส่งออก เออ แม่นละ มื้ออื่นส่งออก อยู่โรงแรมพร้อมพุ้นละ รัชดา แยกเทียมร่วมมิตรพุ้นละครับ เอารถมาเติมก๊าซอยู่ลาดกระบัง <coughs> โอเคครับผม โอเคครับ บาปมี บุญมี นรกมี สวรรค์มีครับ ชาตินี้ชาติหน้ามี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ฟ้าวเร่งทำความดีเข้าครับ บ่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้ภพให้ชาติมันสั้นลงเนาะ แม่นบ่ได้นิพพานชาตินี้ก็ให้มันได้สั้นๆลงหั้นนะ ผู้ข้าก็บ่ได้ประมาทคือกันในเรื่องศีลเรื่องธรรม ก็ถ้าแม่นบ่ได้นิพพานชาตินี้ก็พยายามสิให้ได้โสดาบันนะ โสดาบันอย่างต่ำที่สุด สิพยายาม สิพยายาม สิพยายามให้ได้ ถ้าโสดาบันได้โสดาบันก็บ่เกินเจ็ดชาติก็ได้นิพพานละ บ่กลับมาเกิดเลย บางคนก็สิเห็นเป็นเรื่องไร้สาระเด้ ถ้าเว้าเรื่องศีลเรื่องธรรม เว้าเรื่องบุญเรื่องบาป บางคนก็สิเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ ผู้เพิ่นบ่เชื่อเนาะ ผู้เพิ่นเชื่อเพิ่นก็สิโมทนาสาธุนำแหล้ว ก็โอเคครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ